โอเค Hello my friend แกอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮะ ส่งเสียงหน่อยดิ ส่วนมากแมงมุมมันไม่หลบอยู่ในความเย็นนะ มันจะอยู่ในที่ชื้นนะครับ นี่เป็นความรู้เลย ฉันเป็นนักล่าแมงมุมอ่ะ ฉันเข้าใจพวกแกดี ว่าฉันต้องทำยังไง ตาย สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กับเกม Kill It with Fire นะครับ หรือว่าฆ่าพวกแมงมุมด้วยไฟนะฮะ ก็ตอนนี้มาสู่ อี พี ที่สองนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่เราปั่นประสาทกับบ้าน สองสาม หลังนะครับ ที่เราจะต้องกำจัดพวกแมงมุมหลายสายพันธุ์นะครับ บางตัวก็มีลูกด้วยนะฮะนะ พอมันตายเสร็จปุ๊บมันก็ฟักลูกออกมานะครับ เออซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสยดสยองมากเลย แต่ระดับผมแล้วเนี่ยที่เป็นมืออาชีพเนี่ยวันนี้ผมจะมาระเบิดมันด้วย ซี โฟร์ แบบนี้โอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ในคราวนี้นะครับนะ เรารู้สึกว่าเอ่อเราโดนจ้างมาอยู่ใน ร้านขายของชำสักที่หนึ่งในปั๊มน้ำมันนะฮะ ในสถานที่นี้นะครับนะเจ้าของร้านบอกว่ามันมีพวกแมลงแล้วก็พวกแมงมุมนะครับนะที่น่ากลัวเต็มไปหมดก็เลยปิดร้านวันหนึ่งนะครับ เอาล่ะจังหวะนี้ขอเล่นเรียบๆง่ายๆก่อนนั่นก็คือกระทะกระทะประเทศไทยเนี่ยฟาดทีเดียวขี้แตกเริ่มจากอะไรก่อนดีวะเนี่ยของเต็มไปหมดเลย เรามาเริ่มจากดึงสวิตช์ไฟก่อนไหมโอเค ให้ไฟไม่ติดก่อนละกันเผื่อมีปัญหาเดี๋ยวไฟช็อตเอาล่ะพวกแมงมุมอยู่ไหนอืมเหมือนฉันจะได้กลิ่นแกนะเนี่ยอืมนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่แน่ ร่วงไปดิเอ้ยเดี๋ยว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 นี่จะ ปากนี่เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งเจ้าของร้านบอกว่าสามารถรื้อร้านได้เต็มที่เดี๋ยวเขาจะเก็บทำความสะอาดเองเฮ้ยเอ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 ้ย นี่แน่เรียบร้อยอุ้ยตะกี้แมงมุมแดงนะครับแบบตัวเล็กตะกี้มันระเบิดใส่ผมด้วยมีสายพันธุ์ที่เราไม่รู้จักด้วยหรือไงวะเนี่ยอาจับไม่มีถังนี่ล่ะไม่มีเออกระป๋องนี่เอออยู่หรือเปล่าไม่มีเคชั้นบนล่ะเราจะตรวจให้ละเอียดนะครับนะเจ้าของร้านจะได้ไม่ว่าเราว่าเราไม่มีความเป็นมืออาชีพเฮ้ยไปซ่อนกันอยู่ไหนวะไอ้พวกนี้หลบอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าผมว่ามันหลบอยู่แถวนี้ว่ะเอาล่ะเตรียมตัวโดนตบได้เลยพวกแมงมุมแกหลบอยู่ในนี้ใช่ไหมส่วนมากแมงมุมมันไม่หลบอยู่ในความเย็นนะมันจะอยู่ในที่ชื้นนะครับนี่เป็นความรู้เลยแต่ก็จะมีบางตัวที่ชอบความเย็นอีกประเภทหนึ่งซึ่งก็ไม่น่าจะมีในแถบประเทศไทยนี้เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าแมงมุมพวกนี้มันไม่อยู่ในที่เย็นขนาดนี้ แกอยู่ไหน นี่หรือเปล่า แกอยู่ไหนวะ เออ ออกมาดิ เออ มันไม่ได้อยู่ในขวดเหล้า ในขวดเหล้ามันกว้างเกินไปมันโล่งไปมันต้องอยู่ในที่อับๆต้องหาที่อับๆอ่ะกูเจอแล้วตัวอะไรแป๊บๆอ่ะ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  นี่แน่ ฮะไปหลบในทิชชู่เหรอ มีอีกหรือเปล่าฮะมีหรือเปล่า หลบอ้าวอ้าวแม่งพวกเขาหน้ากู นี่ไอตัวแดงใหญ่ถ้าไอตัวแดงใหญ่มันจะสู้เรานะครับนะไอตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวแดงเล็กกว่านี้อีกนิดนึงมันจะระเบิดถ้ามันตายโอเคฉันได้ยินเสียงแกอยู่แถวนี้นะไอพวกแมงมุมหลบอยู่ในทิชชู่หรือเปล่าหืม แกอยู่ไหนเอาล่ะเอาล่ะฉันมั่นใจว่าฉันได้ยินเสียงแกอยู่แถวนี้นะเออหลบอยู่ในรังนี่หรือเปล่า โผล่มาซะฮะ อ่ะ ไม่เว้ยมันไม่อยู่เว้ยผมว่าต่อมาผมต้องเล่นปืนแล้วแหละมีเสียงพวกมันอยู่แต่พวกมันอยู่ไหนวะนี่แหละชื้นๆนี่แหละมันเข้าไปกิน butter หรือเปล่าเนยไหมหลบอยู่หลังเนยเปล่าหลบอยู่ไหนกันแน่วะ แกเริ่มจะทำให้ฉันหัวร้อนแล้วนะเนี่ยไอ้พวกแมงมุมพวกนี้อ่ะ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  นี่แน่เรียบร้อยเอ๊บอ่ะอ่ะแวบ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 เอ้ยแมงมุมระเบิดแมงมุมระเบิดโอเควิ่งไปเลยไอ้หนูวิ่งไปวิ่งไปหาพวกแกซะ วิ่งไปหาพวกแก <laughs> ฉันรู้ว่าแกจะหนีไปหาพวกของแก แล้วฉันก็จะยิงแกให้ระเบิดพวกของแกตายไปพร้อมกับแกซะเอามึงจะทำอะไรของมึงวะเอาเอาลนลนแล้ว ลนแล้ว อื้อ อู้แม่งระเบิดเลยเรียบร้อยแล้ววันนี้น่าจะเคลียร์สถานที่ตรงนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยอ่าแล้วก็ตู้เย็นตรงนี้ด้วยอีกนิดนึงโอเค Hello my friend แกอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮะ ส่งเสียงหน่อยดิอาจ๊ะอ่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 ะโอ๊ยกระโดดกระโดดมันกระโดด เออ เรียบร้อยเฮ้ยหรือว่าหลบอยู่ตรงเคาน์เตอร์นี้หรือเปล่าถ้ามีก็ต้องเห็นแล้วดิ ไม่น่าใช่เอาล่ะงั้นลองเปิดไอ้ตู้นี้ดูดิมีอะไรปะวะวัดว้าวมีของนึกว่าแม็กจะหมดซะแล้ววันนี้เอาล่ะห้องนี้เคลียร์ละไม่มีอะไรน่ากังวล ไปไปเคลียร์หลังร้านกันต่อโอ้โห หลังร้านเจ้าของร้านให้กูเคลียร์หลังร้านด้วยหรอวะเนี่ยมันไม่โหดเกินไปหรือไงวะโอ้โหน่าจะอยู่ตรงปูนอะตัวหนึ่ง โอ้ ตัวเดียวเก็บทั้งตี้นะครับมีแมงมุมระเบิดเต็มไปหมดเลยเอาล่ะแต่ก็ถือว่าดีขอปิดไฟฟ้าก่อนนะเอาล่ะแมงมุมในตรงนี้น่าจะตายหมดแล้วแถวปูนแล้วต่อมานี้คืออะไรอ่ะโอ้ ระเบิดไฟไว้ท่านผู้ชมเอาไว้ใช้กับวงกว้างได้นะเนี่ยดูดิเต็มไปหมดเลยดูตรงนั้นดิโยนแม่งเลยอ่ะอ้าว อะไรวะนี่อ๋อดึงออกมาแล้วก็โยน ตูมเผาเลยเผาเลยแม่งวิ่งเข้ามาหากูด้วยมึงจะวิ่งเข้ามาหากูทำไมเนี่ยอ่ะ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  แตก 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 แตกมันหลบเก่งจังวะ แตกนี่ เรียบร้อยเอาล่ะแล้วต่อมาก็ในโกดังไม่น่ามีอะไรยากเพราะว่าคราวนี้ผมจะใช้ ซี โฟ ระเบิดแม่งเลยโอเคขอปิดไฟแป๊บอ่าดูดิมันมันมันอยู่ใต้หินเพียบเลยอ่ะเอาล่ะมึงเอ้ยมานี่ดิ อันนี้ใช้ยังไงโยนเหรอ อ่ะ ใช้ยังไงอ่ะกดเหรอ ตูมอู้ตายเพียบตูมระเบิดแบบคอมโบตูม อือ โทษทีกูใช้ไม่เป็นเอาล่ะในกล่องนี่มีอะไรหรือเปล่า อะ มีใครซ่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ้ยมีแมงมุมไอตัวระเบิดด้วย ปั้งเรียบร้อย ตูมคอมโบ ระเบิดแบบ double นะครับยิงทีเดียว นะครับระเบิดทั้งปั๊มน้ำมันเลยชิบหายแล้วเจ้าของร้านไม่ด่าพ่อคุณยังไงวะเนี่ยแล้วต่อมาอาเจ๊เขาเห็นนะตัวเองอ่ะอ่ะอ่ะวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปอ่ะจึ๊บนี่ ออกไม่ได้แล้วมึงโดนขังแล้วมันเสร็จผมนะฮะเฮ้ยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอีกแล้วเอาเอาเอาวิ่งไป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 อ่ะวิ่งเข้ามาตรงนี้ที่เดียวกันเลยที่เดียวกันเลยที่เดียวกันเลยอ่ะเจ็บปึ๊บ เรียบร้อย อ้าว เอ้าทำไมไปตายตรงนั้นวะเอาล่ะแล้วต่อมา มีแมงมุมอยู่ใต้คลองไหมอ่ะกูเจอแล้ว เออล่วงไปใครเจอไอ้ข่อยนี่ตายทุกตัวแมงมุมไม่มีทางรอดอ่ะโอเคเอาล่ะสำหรับปั๊มเออผมเคลียร์แล้วนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ปั๊มระเบิดนิดหน่อย <laughs> โทษทีอ่ะในภารกิจนี้นะครับก็ฆ่าแมงมุมไปได้สามสิบเอ็ดตัวนะครับแล้วก็ได้ของลับมานะครับนะสามชิ้นแล้วภารกิจต่อไปนะครับก็เป็นเอ่อสวนปีศาจนะครับนะชื่อสวนปีศาจเจ้าของสวนนี้น่าจะบอกว่ามันเกินเยียวยาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อผมจะต้องจัดการพวกแมงมุมนะครับมันชอบหลบอยู่ในที่ชื้นอย่างที่บอกนะครับนะบางครั้งก็ เออ เออมีแมงมุมตัวเหลืองด้วยเว้ยเฮ้ยไม่เคยพบเคยเห็นเลยว่ะตั้งแต่ทำอาชีพนี้มา พวกแกอยู่ไหนหลบอยู่ในบอนไซหรือเปล่าไม่มี นี่เนี่ยอะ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 บักนี่ เออมันทำอะไรได้วะเฮ้ยมันตีครั้งเดียวไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยเออ นิ่งสนิทเป็นพวกประเภทอื่นหรือไงวะเนี่ยโอเคเพราะฉะนั้นกูเผาแม่งเลยแล้วกันอ่ะชำระล้างแบบนี้เลยแล้วกันอ่ะเผาเลย เผาเลยเผาเผาสวนแม่งเลย เผาสวนเขาแม่งเลยนะครับง่ายดีเผาเลยเผาเลยนี่คือวิธีกำจัดอย่างแท้จริงนะฮะเผาเลยวิธีนี้ง่ายสุดและดีที่สุดนะครับนะก็คือเผาเลยเอ้ยมันป้องกันการโจมตีผมได้ด้วยมันยิงใจใส่มือผมอะดูดิมันยิงใจใส่มือผมดูดิแต่ถ้าผมโดนนะดูนี่ดูนี่ผมจะอยู่นิ่งๆดูนะดูนะอ่ะยิงดิ ยิงดิเฮ้ย ดู มือผมทำอะไรไม่ได้เฮ้ยเจ๋งว่ะฮะแต่โทษทีนะพวกฉันเป็นนักล่าแมงมุมอ่ะฉันเข้าใจพวกแกดี ว่าฉันต้องทำยังไง ตาย ไอ้เอาเชี่ยจะไม่ตายแม่งอึดด้วยแถมยังต่อสู้กูได้ด้วยเฮ้ยโอเค โอเคไอ้ยาแมงมุมบ้านี่ฉันจะไม่ปาณีพวกแกอีกแล้วอีกต่อไป เออจะไม่มีใครรอดจากที่นี่พวกแกหลบอยู่ไหนพวกแกเตรียมตัวตายได้เลยพวกแมงมุมโง่พวกนี้พวกแกกำลังจะสูญพันธุ์โดยไม่รู้ตัวเพราะว่าฉันคือนักล่าแมงมุมอย่างแท้จริงเอาละมาคราวนี้เอาจริงโอ้โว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 ้ เครื่องตัดหญ้าเอาดิมาสนุกกูแล้วตอนนี้ มา มาสนุกกูแล้วมึงมึงเอ้ยแกอยู่ไหนฮะนี่นี่ตัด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 เอ้ยเอ้ยกูเห็นกูเห็นเดี๋ยวก่อนมันไปไหนวะไอตัวตะกี้อ่ะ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 วิ่งไปหาเพื่อนเหรอวิ่งไปหาเพื่อนเหรออ่ะ เออตายไม่มีใครรอดกูคือนักล่าแมงมุมที่โหดที่สุดเขี่ยบอลชอนได้ด้วยนี่นี่แกอยู่นี่อ่ะอ่ะนี่ตายโอ้โคตรโหดเอาดินี่นี่ตัดเลยใครซ่าแถวนี้กูตัดหมดมาใครอีกนี่นี่ใครอยู่ใต้หินกูตัดหมดใครอยู่ใต้หินกูตัดหมดไอตัวเหลืองๆเนี่ยแม่งสู้มึงสู้กูเหรอนี่สู้เหรอเออ มีอีกไหมมีอีกไหม ตายไม่มีใครรอดนะครับนะกูบอกเลยกูโคตรโหดกูสายฆ่าเลยนี่อีไม่มีสายปาณีอะไรทั้งนั้นโทษทีนะพวกฉันก็ไม่ได้อยากทำลายพวกนายหรอกแต่มันเป็นงานของฉันน่ะมันเป็นงานของฉันโอ้โหดูซากศพพวกมันนะครับเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอเคเจ้าของสวนบอกให้เราเอาต้นบอนชอนนะครับนะเอ้ยไม่ใช่ต้นบอนไซบอนชอนมัน ไก่กรอบโอเควางไว้อ่าตรงกับที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นถึงเวลาชำระล้างด้วยลูกซองมีใครอยากโดนลูกซองยิง ไหมฮะมันยังไงมันยังไงเฮ้ยมันยังไงมันยังไงเออมันยังไง เออเฮ้ย อย่าคิดว่าแน่นะเว้ยเอาล่ะต่อมามีตัวไหนจะวิ่งอีกไหมอะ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 วิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลยวิ่งไปหาเพื่อนนั่นแหละเดี๋ยวมึงไประเบิดพร้อมเพื่อนเลยนะอะอะนี่แม่นซะด้วย ตูมเรียบร้อยตูมเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวนการ์เด้นเขาไหม้ชิบหายชิบหายเออกูทำสวนเขาไหมเฮ้ยมันลามเลยอ่ะเอ้ยไหม้หมดเลยเจ้าของร้านด่ากูแล้วอุ้ย โอ้โห ไหม้เละเลยโอ้โอ้โหกูไม่น่าทำอะไรแบบนี้เลยว่ะที่จริงนะครับมันเป็นเขาวงกุฎนะครับพอเราเผาปุ๊บแมปมันทะลุถึงกันเลยอ่ะมีแมงมุมหลดอีกหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมผมทำภารกิจก่อน ผมว่ามันมีมีมันมีภารกิจให้ทำว่ะนี่โอเค ภารกิจย่อยนะครับแล้วก็เรียงบอลชอนนะฮะเอ้ยไม่ใช่บอนไซแล้วก็เรียงสิงนะครับนะจากใหญ่ไปเล็ก
Three hours later.
โอเคประตูปลดล็อกแล้วมาดูกันว่าจะมีอะไรโอเคเปิดประตูเตรียมพร้อมภายในสาม สอง หนึ่ง เอาละปึ๊บ ว้าว ท่านผู้ชม ดาบกาตาน่าใช้ยังไงวะเนี่ยดูอ๋อมันคือดาวกระจายแล้วทำไมมันเป็นดาอะกาตาน่าแบบนี้วะ โจรอย่างนี้เหรอแล้วก็เก็บเก็บได้ไหม อ่าเก็บกลับเดิมที่เดิมได้โอเคอ่าโอเคท่านผู้ชมออกจากสวนการ์เด้นนี่แล้วนะครับสวนการ์เด้นนรกนะฮะโอเคไปจบภารกิจนะครับสวนการ์เด้นซึ่งเราทำภารกิจภารกิจย่อยเนี่ยจัดของบอนไซ แล้วก็ฆ่าแมงมุมไปได้สามสิบแปดตัวโอเคก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ปลดล็อกได้อาวุธซามูไรที่ไม่ใช่ดาบซามูไรนะครับแต่เป็นดาวกระจายที่เก็บดาบซามูไรเอ้ยไม่ใช่ที่เป็นดาบซามูไรที่เก็บดาวกระจายนะฮะก็แปลกดีเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ อี พี ที่สามแล้วกันนะฮะเออเกมนี้แม่งก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็บาย